Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการถอนนะครับ ถอนในตัวของBinance ไปที่ metamask นะครับ เพื่อที่เวลาการทำธุรกรรมเราจะได้ง่ายขึ้น ซึ่งก่อนอื่นเลยเราเข้ามาที่ Binance นะครับ Binance ของเราล็อกอินอะไรให้เรียบร้อย เสร็จแล้วคลิกมาที่ Wallet ครับ แล้วเข้า Trade and Spot ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วขั้นตอนต่อไป เราก็ต้องมีเลขของ address ของทาง metamask นะครับ ซึ่ง address ของ metamask เนี่ยเราสามารถมาจดได้จากตรงนี้นะครับ ก็กด copy ไปเลย หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเข้าตัว metamask ตรง plugin ตรงนี้นะครับ มี 2 วิธี เมื่อเราได้ address มาแล้วเราก็ไปลุยกันเลย กดคำว่า withdraw ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว email address ตรงนี้ก็กด address ที่เรามีอยู่นะครับ ก็คือเลขตะกี้นี้ที่เราก๊อปมา Network พยายามเลือกให้มันตรง chain นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตรง chain นะเหรียญจะไม่เข้า ในเรื่องของตัวนี้ผมแนะนำให้ตัวเลือกอันนี้นะครับ Binance Smart Chain หรือ BSC นะครับ นอกจากค่า fee จะถูกแล้วก็คือมันตรง chain วิธีเลือก chain ให้ตรงกันก็คือตรงนี้ดูให้ตรงเข้ากับตัว metamask เดี๋ยวผมคลิก metamask ให้ดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับมันจะตรงกันนะครับ Binance Smart Chain นะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็กด พอเลือกเสร็จปุ๊บ มันก็จะถามว่าคุณชัวร์ไหมนะครับ ถ้าชัวร์ก็คือกดไปเลยนะครับ ก็คือ yes I am sure นะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ยากเลย เราก็เลือกตรง amount คือจำนวนที่เราต้องการจะใส่นะครับ แค่นั้นเองเราก็สามารถที่จะ withdraw แล้ว ส่วนเหรียญจะเข้า metamask ก็จะใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีนะครับ น่าจะไม่เกินนี้ นอกจากว่าคุณจะใส่ผิด chain อย่างที่บอกเลยก็จะไม่เข้าเลยนะครับ ตรงนี้ระวังดีๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ